ภรรยาของผมถามว่าจะอดอาหารกี่วัน ผมบอกกับภรรยาว่าไม่รู้ไม่มีกำหนด แค่ทำให้ดีที่สุดในแต่ละวันเท่านั้นก็พอ ทุกๆเย็นของแต่ละวันนะครับ ผม ก็ไม่เชิงว่าให้คะแนนตัวเองทุกวันนะครับ เหมือนเมื่อวานผมรู้สึกว่า ถ้าคะแนนเต็ม100ผมรู้สึกว่าให้คะแนนตัวเองอยู่ที่ 80% เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมก็ยังมีความบกพร่องอยู่ เมื่อวานผม ตักเตือนภรรยาเรื่องการทำงานนะครับ อยากให้เธอเอาใจใส่งานเก็บรายละเอียด ให้การทำงานนั้นรัดกุมไม่มีช่องโหว่ ให้มีความกระตือรือร้นนะครับ แต่ว่าในคำตักเตือนนั้นน้ำเสียงของผมขุ่นมัว แล้วก็ใช้คำรุนแรง ผมบอกกับภรรยาว่า จะเป็นคนร่ำรวยเป็นหมื่นๆล้านได้ยังไง ถ้าทำงาน เหมือนแรงงานพม่า สั่งทีทำทีไม่บอกก็ไม่ทำอะไรเลย หรือทำก็คือทำอย่างช้า เวลาที่เราตักเตือนคนนะครับ มันมีสิ่งที่อยู่ภายในใจของการเตือน หลายๆเหตุผล บางทีเราอาจจะเตือนคนบางคนนะครับ ให้เขาทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความถูกต้อง แต่ในการตักเตือนนั้นนะครับ สอดไส้ไปด้วยผลประโยชน์ ของตัวเราเอง หมายความว่าเขาอยากให้เราเปลี่ยน สิ่งที่เราเตือนมันเป็นความถูกต้อง มันเป็นความจริง เป็นความถูกต้องหมายถึงว่ามันเป็นสิ่งดีงามที่ธรรมบัญญัติกำหนดไว้ให้ต้องทำ เช่น สามีต้องทำงานขยันทำงานเลี้ยงดูครอบครัวหรือดูลูก แต่ว่าในการตักเตือนนั้น ถ้าแรงจูงใจของเรานะครับ แรงจูงใจในการเตือน เป็นการเตือนมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เราได้ประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างใด คำเตือนนั้นแม้จะเป็นความจริง แต่กลับกลายเป็นความบาป ถ้าเราจะเตือนคนหนึ่งคนใดนะครับ ควรจะเตือน ด้วยความจริง และด้วยความปรารถนาดี โดยไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงเกี่ยวกับตัวของเรา เมื่อวานนะครับผมเตือนภรรยาเรื่องการทำงาน ลึกๆแล้วคือผม ต่อให้เธอเกียจค้านนะครับ แล้วพาให้ครอบครัวเรายากจนลงขัดสนนะผมก็ ลำพังตัวผมผมไม่ได้กลัวเรื่องความลำบากเรื่องเงินทองเลย แต่ที่ผมเตือนด้วยน้ำเสียงที่แข็ง และ คำพูดหว่านล้อมในการเตือนหลายๆอย่าง ให้ความหมายให้ความรู้สึกกดดันว่าเธอต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เท่านั้น เพราะว่าผมซีเรียสชีวิตความเป็นอยู่ของลูก ลูกผมนะครับต้อง กินยาตลอดชีวิตถ้าไม่ได้กินยาก็จะ ซูบลงทันที และต้องมีนมที่มันเป็น นมพิเศษ กินนมราคาถูกในท้องตลาดไม่ได้ ฉะนั้นน้ำเสียงที่ผมพูดกับภรรยาจึง ถ้า checklist แล้วนะครับ checklist ว่าคำตักเตือนนั้นเป็นบาปหรือเปล่า หนึ่งก็คือว่าผมเตือน ให้ภรรยาทำงานไม่ใช่ภรรยาทำงานหาเงินมาเลี้ยงผมผมไม่มีความเห็นแก่ตัวแน่นอนว่าผมถูกต้อง แต่ว่าสิ่งที่มันผิดก็คือว่า ผม พูดด้วยการตำหนิ โกรธเคืองที่คุยเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วแต่เธอก็ยังทำได้ไม่ถึงมาตรฐานซึ่งความไม่ถึงมาตรฐานนั้นผลเสียหายก็จะเกิดกับลูกของเรา ภรรยาผมก็บอกว่า ไม่โกรธ ที่ผมเตือน ผม กลับถึงที่พักแล้วพอร่างกายได้พักได้มาหันกลับมาคิดถึงพระเจ้าผมก็ขอโทษภรรยาที่เตือนด้วยน้ำเสียงที่แข็งก้าว ในด้านของความเห็นแก่ตัวไม่มีความเห็นแก่ตัวในด้านของความห่วงลูกวัตถุประสงค์การเตือนคือเพื่อให้ครอบครัวของเรา มีการเงินที่ดีขึ้น เพราะเราต้องช่วยกัน ไม่ใช่ผมทำคนเดียวส่วนเธอก็เลื่อยเปื่อย แต่ว่าสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิตผมคือผม มีความเขาเรียกว่าพูดตรงๆนะครับ มีการขู่คำรามว่าต้องเปลี่ยนต้องทำให้ได้ เหตุผลที่ มีการขู่คำรามและพูดตักเตือนต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ทันทีทันใด ลึกๆลงไปก็คือความเป็นห่วงลูก ซึ่งความเป็นห่วงลูกเป็นสิ่งที่ดี แรงจูงใจที่เป็นแรงจูงใจที่ดี แต่วิธีการผิดเพราะว่าใช้คำพูด บาดแหลมคมให้เจ็บปวดเร่งเร้าให้ต้องเปลี่ยนในทันทีทันใด เมื่อวานผมก็เลยรู้สึกว่า ผมทำงานหนักมากมากนะครับเมื่อวานยุงกัดแบบ คือ ผมเดินในสวนครับที่ทำงานระบบน้ำให้ลูกค้านะ ทั้งซ่อมไฟฟ้าซ่อมอะไรต่างๆยุงนี่คือแบบ เมื่อวานผมหายใจเอายุงเข้าไปอ่ะหายใจเอายุงเข้าไปนะแล้วมัน ค่อยๆกลืนลงไปในคอแล้ว ผมกลับมาบ้านคือเกาขาตัวเองเป็นผื่นครับเนื่องจากว่าเดินในกองหญ้า เหมือนว่าเดินลากสายยางนะครับ แล้วก็แพ้หญ้าแพ้อะไรนะครับยุงก็กัดตามแขนตามตัวเมื่อวานผม ระหว่างที่ผมแบบเหนื่อยแบบสุดๆนะครับ เหงื่อนี่ถ้าเอาแก้วมาลองน่าจะได้แก้วใหญ่ๆในเซเว่นนะครับลองเหงื่อผมไม่มีการพร่ำบ่นต่อว่าพระเจ้าผมสรรเสริญพระเจ้า ตลอดเวลาพระองค์บอกกับพระองค์ว่าพระองค์ไม่เป็นไรข้าพระองค์เต็มใจที่จะ ทำงานหนักอีกนิดนึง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  มีบางครั้งมีบ่อยครั้งนะครับที่ผมเป็นแบบนั้นนะครับผม สู้งานสุดๆบางทีแบบ ทนต่อความแดดร้อนทนต่อยุงกัด แล้ว อีกวันหนึ่งคือป่วยล้มป่วยไป2วันก็มีนะครับคือสู้งานสุดๆแต่ผมเองก็มาพลาดในเรื่องที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆผมก็เลยให้คะแนนตัวเองแค่80 ทับส่วนร้อย ซึ่งการให้คะแนนตัวเองนะครับ เราไม่ได้ให้คะแนนว่าเราต้องทำ 100% เพื่อจะรับความรอดนะผมไม่ได้สนใจเรื่องทำเพื่อจะได้รับความรอดนะผมสนใจแค่เพียงว่าผมจะทำหมายถึงว่าดำเนินชีวิตทุกวันในการเป็นพยานถึงพระเจ้า ในการสำแดงออก ซึ่งความรักที่มีต่อพระเจ้า ให้ดีที่สุด ผมอดอาหารอธิษฐานแต่ว่าชีวิตของผมต้องสอดคล้องกับสิ่งที่ อธิษฐานด้วย เมื่อวานผมอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่พอมาเช้าวันนี้นะครับ ผมตื่นมาตอนเช้า วันนี้คือวันใหม่ ผมก็จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ในพระคัมภีร์เดิมนะครับพระเจ้าให้ชนชาติอิสราเอลนะครับมีมานา มีอาหารกินนะครับและพระเจ้าไม่ให้เก็บไว้ ผมจะไม่ขยายความ พระคัมภีร์ตอนนั้นมากนะครับแต่ว่าหลักการนะครับ ที่อยู่ในนั้นก็คือว่าพระเจ้าให้เราดำเนินชีวิตแบบวันต่อวัน แม้แต่ใน พระคัมภีร์ใหม่นะครับในยากอบบอกว่าอย่าโกรธข้ามวันข้ามคืน ผมเป็นคนที่แต่งเพลงเอามือวางที่ใจเพลงลูกสุดที่รักเพลงพระเจ้าเดียวและอีกหลายๆเพลงนะครับที่ คริสตจักร ฟังแล้วก็เป็นที่รู้จักมีโอกาสขึ้นไป นำนมัสการคนเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับผมก็ทำผิดบาปเกี่ยวกับเรื่องเพศ เนื่องจากความไม่รู้ในพระวจนะของพระเจ้า แล้วก็ภูมิหลังชีวิตที่ไม่ดี ผมถูกด่า ถูกว่านะครับเนื่องจากความผิดพลาด มีเวลาที่ผมร้อนรนกับพระเจ้ารับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผล และมีเวลาที่ประสบกับความล้มเหลว ช่วงที่ร้อนรน ถวายเกียรติแด่พระเจ้า คนก็นับถือแต่ช่วงที่ทำบาปคนก็แช่งด่า แต่พระเจ้าก็อยู่กับผมเสมอ หลังจากการทำผิดบาปเรื่องเพศนะครับผมอ่านหนังสือ ข้างนอก แล้วก็ได้รับการเสริมสร้างขึ้นนะครับ มีหลายเล่มมากเลยนะครับมีเรื่องหนังสือริกจอยเนอร์หนังสือสู่สงครามยุคสุดท้ายนะครับแล้วก็การทรงเรียกคมดาบคบเพลิง เรื่องการอดอธิษฐานผมไป ภายหลังจากการทำผิดบาปเรื่องเพศนะครับผมก็รู้สึกว่าคริสตจักรอ่อนแอนะครับหมายถึงว่าผมคาดหวังว่าผู้นำคริสตจักรน่าจะมีคำสอนที่ดีที่จะปลดปล่อยแต่ว่า ผู้นำคริสตจักร ก็ไม่ต่างอะไรจากผมนะครับ ก็ไปตีความเองนะครับว่าไม่ต่างอะไรหมายความว่ายังไงนะครับก็คือผู้นำก็อ่อนแอเหมือนกันนะครับคริสตจักรไม่ได้ช่วยผมก็เลยต้อง เขาเรียกว่าอะไรครับ เลิกคาดหวังเอาจากมนุษย์นะครับก็ไปเสาะหาพระเจ้าผมก็ออกมาทำงานแล้วก็ไปหมกตัวอยู่ตรง BST สถาบันเรียนพระคัมภีร์นะครับผมไม่ได้เข้าไปเรียนนะครับแต่ผมเข้าไปที่ห้องสมุด ไปอ่านคือหนังสือทุกเล่มนะครับคือผม เหมือนคนไปคุยกองขยะผม เขาเรียกว่าถ้าเป็นมือถือก็สไลด์ผมก็คือค้นหนังสือทุกเล่มที่อยู่ในห้องสมุด อันไหนที่เรื่องราวน่าสนใจผมก็ถ่ายเก็บไว้ ทุกวันนี้ก็ยังมีเต็มบ้านผมเลยนะครับทั้งที่ซื้อมาทั้งที่เรเดียนแล้วก็ ทั้งที่ซีล็อกเพราะว่า หนังสือที่เป็นหนังสือเก่าหนังสือโบราณนะมันจะไม่มีขาย ผมก็เลยไปซีล็อกและผมก็พบ สัจธรรมความจริงพบความเข้าใจของพระเจ้าแล้วก็ร้อนรนขึ้น ร้อนรนจนหยุดไม่อยู่นะครับ แล้วก็ไป ร่วมรับใช้ที่อื่นจน เขาเรียกว่าอะไรจน ความร้อนแรงมันเป็นอะไรที่คนอื่นเขาสะดุด คือไม่ใช่ว่าพี่น้องที่โบสถ์ที่ผมไปรับใช้ไม่ได้บอกว่าผมไม่ดีแล้วก็ไม่ได้ยอมรับว่าผมดีแต่เขามองว่าผมแบบแปลกประหลาดเนื่องจากความเชื่อหลายๆอย่างที่ได้รับจากหนังสือนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ไม่ทะเลาะกับพี่น้องในคริสตจักรก็เลยออกไปตั้งคริสตจักรเองนะครับก็มีลูกแกะ ประมาณ20คนได้นะครับ แล้วก็เอาลูกแกะมา ช่วยในการทำงานนะครับจริงๆแล้ว ผมอยากจะทำงานคือสร้างธุรกิจมาเพื่อจะช่วยให้ น้องเลี้ยงหรือว่าลูกแกะมีรายได้นะครับเนื่องจากว่าแต่ละคนก็ เขาเรียกว่าอะไร พ่อแม่ก็ไม่ได้ร่ำรวยมากแล้วก็บางคนก็อยู่ในอาชีพที่มันเป็น อาชีพที่มืดดำนะครับก็เอางานมาให้เขาทำทีนี้พอ ทำธุรกิจร่วมกับน้องๆในคริสตจักรก็มีการช่อฉนมีความเกลียดค้านมีความโลภมีอะไรต่างๆและผมก็เห็นความบาป และผมก็ทนความบาป มันไม่ใช่แค่ลูกแกะในคริสตจักรอย่างเดียวแต่ว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าที่ผมรับเข้ามาทำงานด้วย ที่เขาขโมยของคือเครื่องมือช่างเนี่ยมีอยู่ประมาณเต็มคันรถ3กระบะนะครับ บริษัทที่ผมทำคือใหญ่มาก ทำขนส่งนะวิ่งน้ำมันเครื่องทั้งปตท.เปิดร้าน20 บาทขายเครื่องสำอางยอดหนึ่งเดือนเป็นล้าน2 ล้านเนี่ย คือธุรกิจ รุ่งเรืองขึ้นแต่บนความรุ่งเรืองก็คือเขาเรียกว่าอะไร เป็นผีดิบ เป็น มันเหมือนผีดิบนะครับแต่ละคนก็ คือเครื่องมือช่าง3คันรถคือหายหมดเลยนะครับเหลืออยู่น่าจะประมาณสัก10 ชิ้นบวกลบแถวๆนั้นนะครับ ชิ้นหนึ่งก็แพงนะครับแล้วก็การโกงเงินโดนโกงไปก็ หลายหลายล้านเหมือนกันคนงานก็หัวหน้างานก็เอาลูกน้องไปทำงานของตัวเองนะครับทิ้งงานของผม กลายเป็นคดีความยุ่งเหยิงอย่างมากมายและในระหว่างนั้นนะผมแทบจะ คือถ้าฆ่าคนได้คือภรรยาผมบอกตลอดว่าถ้าทำเขาเนี่ย ลูกเราจะอยู่ยังไงหมายถึงว่าถ้าทำเขาแล้วผมติดคุกผมยั้งคือทุกวันนี้คือผมไม่ติดคุกนี่คือเพราะเห็นแก่ลูกอย่างเดียว ถ้าไม่อย่างนั้นผมฆ่าคนตายน่าจะหลายคน แล้วเวลาที่ผมโกรธนี่ผมวางแผนคือแบบ เป็นจอมวางแผนเลยอ่ะ มีใครอยู่ 3-4 คนเนี่ยผมจะสืบแล้วคนนั้นใช้ชีวิตประจำวันยังไงคือผมคิดนะครับตอนนั้น ผมคิดเลยว่าแบบ เขาไปประจำอยู่ตรงไหนและกะว่าจะสอยเก็บ ทีละคนละคนแล้วก็ถ้าตำรวจจะวิสามัญผมก็คือให้ยิงผมตายไปเลยคือเป็นคนที่แบบเดือดดาลมาก ผมแต่งเพลงเอามือวางที่ใจ เกิดผลในงานรับใช้แต่ไม่นานผมก็ทำผิดบาปเรื่องเพศ ผมทำคริสตจักร ลูกแกะมีความเชื่ออย่างเข้มแข็ง แต่ไม่นานผมก็เป็นเหมือนฆาตกรอำมหิตมีความโกรธคน โกรธแบบสุดๆแทบจะ พลีชีพได้ แม้แต่ตำรวจนะครับ ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร แสดงความทุจริตผมคือคิดวนหลายรอบมากเอาระเบิดติดตัวแล้วไปที่สน.คือแบบพลีชีพให้ตำรวจตายทั้งสน.ผมคิดแบบนั้นจริงๆ คือเป็นคนที่แบบ หลายๆคนไม่เข้าใจก็มีบางคนที่เขาเห็นด้านมืดของผม ผมเล่าเรื่องนี้คือไม่ได้อวดตัวเองนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่า เหมือนอย่างที่ภรรยาผมถามว่าจะอดอาหารกี่วัน ผมก็บอกว่าผมไม่รู้ ว่าอดกี่วันคือทำให้ดีที่สุดในแต่ละวัน และคำว่าทำให้ดีที่สุดแต่ละวันคือไม่ใช่เรื่องแค่การอดอาหารในฐานนะ ผมรู้ว่าวันนี้ผมร้อนรนอยู่ แต่อีก1เดือนข้างหน้าหรืออีก1ปีข้างหน้า ผมอาจจะทำบาปอะไรใหม่ๆอีกก็ไม่รู้ ถ้าไปไล่อ่านในข้อเชื่อ7ประการที่อยู่ในเพจนะ จะพบข้อเชื่ออย่างหนึ่งที่ผมเขียนไว้ว่าบาปทุกบาปที่อยู่ในแผ่นดินโลกผมพร้อมจะทำบาปเหล่านั้น ทั้งบาปที่อยู่ในพระคัมภีร์และแผ่นดินโลกผมพร้อมที่จะทำบาปที่ทุกคนเขาทำกันได้ ถ้าพระเจ้าไม่ปกป้องผมไว้ ฉะนั้น ผมจึงมีหลักการดำเนินชีวิตอย่างหนึ่ง เหมือนคล้ายๆหลักการมานาประจำวันคือไม่รู้ว่าปลายทางในชีวิตผมอาจจะ จบที่นรกบึงไฟเป็นผู้ที่แช่งด่าพระเจ้าเป็นแอนติไครสต์เป็นคนที่เป็นปฏิปักษ์พระคริสต์เพราะว่าทนต่อความทุกข์ยากไม่ได้ก็ได้ ผมไม่รู้ว่าปลายทางผมเป็นยังไงแต่สิ่งที่ผมทำได้คือว่า ทำให้ดีที่สุดในวันนี้ แล้วเย็นมาผมก็เช็คว่าวันนี้ผมหลุดผิดพลาดอะไรบ้าง และว่าพรุ่งนี้เย็นมาของทุกวันผมก็จะตั้งธงรบว่าพรุ่งนี้ผมอาจจะต้องเจอสิ่งที่มันไม่ดีและผมก็จะ ตั้งรับ และเย็นมาของทุกวันผมก็จะเช็คตลอดว่าวันนี้ทำผิดอะไรไปบ้างก็สารภาพบาปกับพระเจ้ามันก็จะคล้ายๆกับพวกคาทอลิกนะ ที่แบบเวลาทำผิดบาปแล้วก็เข้าไปหาหลวงพ่อผมเองก็ ผมไม่ได้เข้าหาหลวงพ่อแต่ผมเข้าหาพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าพระองค์คือผมจะมีเวลาที่เข้าห้องมืดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือทุกๆเย็นน่ะผมเลิกจากงานแล้วขับรถไปผมแบบ พระเจ้าวันนี้ไม่ดีเลยโกรธคนนั้นอีกแล้วพระเจ้าวันนี้ไม่ดีเลยผม ไม่อ่อนสุภาพเลย มีเวลาที่ผมทุกๆเย็นผมจะเข้าหาพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ สารภาพทุกอย่างแล้วก็เช็คตัวเองว่าทำได้ดีแค่ไหนบางวันก็ทำได้ดีมากแต่บางวันก็แบบ แป๊กตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็เสียไปทั้งวันแต่ว่าทุกๆวันก็คือเป็นวันใหม่ ก็เริ่มกับพระเจ้าใหม่ทุกวัน